ณผืนป่าเขียวชอุ่มอันไกลโพ้น พระรามและพระลักษณ์ร่อนแรมผ่านพงไพรนับวันไม่ถ้วน ด้วยพระหทัยมุ่งมั่นเพียงประการเดียว คือการติดตามนางสีดา ผู้ถูกพญายักษ์ทศกัณฐ์ลักพาตัวไปจากอาสม สองพระองค์เสด็จลัดเลาะมาตามร่องรอยซากรถศึกและกลีบดอกไม้อันจางหาย จนมาถึงเชิงเขาคิชกูฏซึ่งทอดยาวตระหง่านกลางพงไพร พระลักษณ์หยุดยืนเหลียวมองรอบด้าน ส่วนพระรามถอดพระเนตรไปเบื้องหน้า พระเนตรฉายแววแน่วแน่ ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาและบารมี
บนยอดเขาสูง ณ ถ้ำแห่งหนึ่ง อันเป็นที่สำนักของพระยาวานรสุครีพ ผู้ต้องหลบหนีจากเมืองขีดขิน เพราะถูกพี่ชายแท้ๆของตน คือพาลีขับไล่ออกมา สุครีพดำรงชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวง คอยจับตาความเคลื่อนไหวจากยอดเขาทุกวัน และในวันหนึ่ง ท่ามกลางม่านหมอกของหุบเขาอันสงบงัน สายตาของสุครีพก็มองเห็นชายสองคน ผู้มีรัศมีเจิดจรัส รูปโฉมงดงามสง่างามผิดมนุษย์ สุครีพตกตะลึงในบารมีของบุรุษทั้งสอง แต่ด้วยความระแวงว่านี่อาจเป็นไส้ศึกจากพาลีที่ถูกส่งมาสังหารตน จึงไม่อาจนิ่งเฉยต่อเหตุการณ์ตรงหน้าได้
ภายในถ้ำกลางภูเขา สุครีพจึงหันไปหาผู้ที่เขาไว้ใจที่สุด หนุมาน ทหารเอกผู้มีฤทธิ์อำนาจเหนือวานรทั้งปวง และยังเปี่ยมด้วยความเฉลียวฉลาด สติปัญญา และความจงรักภักดี หนุมาน หลานรักของเรา สุครีพกล่าวเสียงหนักแน่น เจ้าจงลงไปตรวจดูชายสองคนนั้นให้แน่ใจ อย่าให้เขาล่วงรู้เจตนาเราโดยเด็ดขาด หนุมานก้มศีรษะรับคำ พลางประนมมหัตถ์แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้ายินดีปฏิบัติตามพระบัญชาด้วยสติและความระมัดระวังอย่างที่สุด กล่าวจบ เขาเงยหน้ามองขึ้นสู่ท้องฟ้า ดวงตาเปล่งแสงด้วยความตั้งใจ แล้วเหาะขึ้นสู่ยอดไม้เบื้องล่างในพริบตา
หนุมานใช้ฤทธิ์แปลงกายเป็นวานรป่าตัวเล็ก ขนขาวปนเทา รูปลักษณ์ไม่ต่างจากลิงป่าธรรมดา เขาแสร้งทำเป็นเก็บลูกพุทราสุกใกล้บริเวณที่สองพระองค์ประทับพัก เมื่อเก็บผลไม้จนได้แล้ว หนุมานก็จงใจปล่อยให้ผลไม้หล่นลงต่อหน้าพระรามกับพระลักษณ์พร้อมกระโดดลงจากต้นไม้มานั่งมองด้วยท่าทีใสซื่อ
พระลักษณ์หันมามองด้วยสายตาสงสัย แต่พระรามนั้นทรงทราบได้ในบัดดลว่าลิงน้อยตัวนี้มิใช่สัตว์ธรรมดา เพราะแม้เพียงชำเลืองทรงเห็นว่าเจ้าลิงมีขนแวววาวประหนึ่งห่อเพชร ที่ใบหูมีตุ้มหูทองฝังเพชร ที่ปากมีเขี้ยวแก้ว และที่ในตามีแววแห่งสติปัญญา พระรามแย้มพระโอษฐ์แล้วตรัสเสียงนุ่มว่า ดูก่อนเจ้าวานรน้อย เหตุใดเจ้าจึงมาอยู่ลำพังในป่าแห่งนี้ หรือเจ้ามีธุระใดกับเรา ทันทีที่หนุมานได้ฟังสุรเสียงอันนุ่มลึกของพระราม ก็รู้สึกปีติจนน้ำตาเอ่อเบ้า หัวใจของเขารู้ในทันทีว่า ชายผู้นี้คือผู้มีบุญญาธิการเหนือสามโลก หนุมานจึงคืนร่างเดิมกลับมาเป็นวานรขนเผือกงามสง่า มีสี่หน้าแปดกร รัศมีจับกายเชิดฉายกลางพงไพร เขาทรุดตัวลงกราบเบื้องบาทพระราม กล่าวด้วยเสียงซาบซึ้ง ข้าคือหนุมาน หลานแห่งพญาพาลี เป็นข้ารับใช้ของพญาสุครีพ ผู้ถูกขับไล่จากเมืองขีดขิน ขอถวายบังคมพระองค์ผู้ทรงเดช ขอพระองค์ได้ทราบเถิดว่า สุครีพมิได้มีใจอันเป็นศัตรูเพียงแต่ระแวงภัย พระรามทรงสดับคำกราบทูลแล้ว ทรงยิ้มและพยักพระพักตร์ทรงเห็นแก่ความทุกข์ของสุครีพและความสัตย์ซื่อของหนุมาน เมื่อเห็นพระรามเปี่ยมด้วยเมตตา และทรงมีพระประสงค์จะช่วยสุครีพทวงเมืองคืนจากพาลี หนุมานจึงซาบซึ้งถึงขีดสุด เขาประนมหัตถ์อีกครั้ง ก้มศีรษะลงต่ำ และเอ่ยขึ้นด้วยซุ้มเสียงอันแน่วแน่ หากพระองค์ทรงเห็นว่าข้าพอมีค่า ข้าขอถวายชีวิตนี้ รับใช้องค์พระรามด้วยความจงรักภักดีตราบจนวาระสุดท้าย พระรามแย้มพระโอษฐ์ก่อนจะยื่นพระหัตถ์แตะศีรษะหนุมานเบาๆ เรารับเจ้าไว้แล้วหนุมาน มิตรภาพของเราจะเป็นดั่งขุนเขาไม่มีวันสลาย และนับแต่บัดนั้น หนุมานก็คือทหารเอกของพระราม พร้อมจะร่วมศึกใหญ่อันเป็นจุดเปลี่ยนแห่งมหากาพย์รามเกียรติ์ตลอดกาล และนี่คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์การเดินทางของกองทัพวานร ที่จะตามไปทวงคืนนางสีดา และต่อสู้กับกองทัพอธรรมของพญายักษ์ทศกัณฐ์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามจ้อกับ เอ ไอ ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ